โทรมาแล้วยายตัวแสบปึ๊บ
ฮัลโหลพี่อาซี เห็นข่าวในทวิตเตอร์หรือยังแฮชแท็กซีคิมที่เขาแชร์กันนะ
แอบเห็นมันผ่านจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเป็นเรื่องปกติของชาวเมนเขาก็เชียร์เรามากันตั้งนานแล้วแหละทุกอย่างที่ฉันทำให้แกมาตลอดอะมันก็คือความหวังดีทั้งนั้นแหละ
อย่าบอกนะว่าแกชอบฉันนะ
ไอ้บ้ายังพูดไม่จบหมายถึงว่าหวังดีแบบเพื่อนแล้วนี่อยู่ไหนเนี่ยวันนี้มีนัดดูซีรีส์ด้วยกันทำไมยังไม่มาอย่าบอกนะว่ายังอยู่ที่เชียงรายนะ
ให้แล้วเจ้า
แต่ว่าสัญญาณที่นู่นดีมากเลยเนาะไม่กระตุกเลยดูเร็วดูแรงมากอย่าบอกนะว่าใช้
แน่นอนเพราะฉันใช้สัญญาณของ True-dtac 5G เป็นสัญญาณที่ดีที่สุดเร็วกว่าแรงกว่าครอบคลุมทุกพื้นที่พร้อมสิทธิประโยชน์ที่คุณไม่คิดว่าจะเป็นไปได้
เธอใช้ dtac ฉันก็ใช้ True อันนี้เขารวมกันแล้วกลายเป็น True-dtac 5G Better Together
ใช่งั้นตอนนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วดิหุยเพราะทุกอย่างเป็นไปได้เมื่อมีกันและกัน
อ่ะรีบมารีบมาฉันอยากดูหนังแล้ว
จ้ารอแป๊บนึงเดี๋ยวไปแล้วซื้อไส้อั่วรอก่อนเดี๋ยวเอาไปฝากโอเคนะ บ๊ายบายจ้า มาแล้วจ้า
โอ้โห เร็วไปไหมอะ
แน่นอน เร็วเหมือนสัญญาณของ True-dtac 5G
วันนี้เดี๋ยวจะมาชวนดูหนังโฆษณาของ True-dtac 5G Series ทั้ง 5 EP กัน
อยากจะให้พี่อาซีกับพี่คิมลองทายสักหน่อยนึงว่าใครจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ True-dtac 5G
อุ๊ย
ฉันหรือเปล่า ฉันเหรอ
ฉันด้วยดิฉันสะกอบไปด้วย
ฉันคิดว่าพรีเซนเตอร์น่าจะเป็นใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์เพราะเป็นข่าวลือ
นี่ฉันใช้ dtac พรีเซนเตอร์นายณภัทร
เอาเหรอ
ใช่
อ้าวจริงเหรอ
ฟินมาก
แรงมากแล้วเขามีแบบข่าวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่นี่
มันจะฟินไปไหมอ่ะพรีเซนเตอร์สองคนแบบมารวมกันอ่ะ
ไม่ต้องมีมาแล้ว friend zone อ่ะ
เอ้ย
เอาให้มันรู้เลยว่าเป็น friend zone อ่ะมันเลิศกว่า ฟินทั้งการรวมกันของ True และ dtac ด้วย
ตายแล้วจากข่าวที่แอบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กวันนี้
เหมือนเราสองคนเลยป่ะข่าว
เราสองคนคอยเติมเต็มให้กันละกันเอาไป
อุ้ย
นายให้ใบไหม
ให้ก็ได้ครับฝากบอกเขาด้วยนะครับว่าผมชอบเขา
โอ๊ยผมปวดหัว
ทุกอย่างเป็นไปได้เมื่อมีกันและกัน
ถ้ามีอะไรกันและกันนี่
โอบเหรอ
ใช่โอบ
โอ้
นี่ท่านี้
นี่เหรอเขาเอาเข้ากันอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ขึ้นรูปเลย1 2 3แชะ ไอศครีมปารีส
อุ้ย
หวานช่ำหวานช่ำ
หวานช่ำเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวฉันจะพาเธอนะไปดู True-dtac 5G Series ทั้ง 5 ตอนกัน เริ่มตอนแรกเลยนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่าสัญญาณรัก
โอ้ยแค่ชื่อน่าจะหวาน
มันยังไงอ่ะ มันสัญญาณรักมันคืออะไรแบบว่าแบบมันมีวี่แววว่ามันจะรักกันเหรอหรือว่ายังไง
ก็ชัดเจนมานานแล้วนะ
โอ้ฟุตสวยมาก
ตื่นเต้นน่ะว่าใส่ชุดไม่สวย นี่ไม่กล้ากินอะไรเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ผู้หญิงเป็นอย่างนี้นะ เวลาจะไปไหนหรือว่าไปเดทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแบบว่า ไม่กินอะไรเพื่อที่จะให้ตัวเองอะสวยและดูดีอยู่ตลอดเวลา
จริงพะวงไง
จริง
ตื่นเต้นน่ะว่าใส่ชุดไม่สวย นี่ไม่กล้ากินอะไรเลยเนี่ย
สวยอยู่แล้วไหนเปิดกล้องดิ
อุ้ยไม่เป็นไรเปิดกล้อง
ไอ้ตา
เฮ้ย
อาจารย์นิดนึง
โอ้ สวย
ยังแฮ่
โอ้โหชัดมาก
นี่อยู่ไหนเนี่ย ยังอยู่บนเขาอยู่เหรอ ทำไมภาพชัดขนาดนี้เนี่ย สัญญาณดีเวอร์ ว่าแต่กลับมาทันแน่นะ
เตรียมตัวรอเลยนะ
โอ้โห
พรุ่งนี้มี
จริงปะเนี่ย
อะไร
ไปก่อน
รีบกลับมา
เจอกัน
อันน่า
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
สัญญาณรัก
อุ้ย
อ้าว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นนะเนี่ย มีแฟนหรือยังอ่ะ เธอ
โครงการเฟิร์นชนะ
จะบอก เป็นแฟนกันได้เปล่า
เฮ้ย
ฮันแน่ เป็นแฟนกันเนาะ ยังไม่ได้ตอบเลย
เอาละสิ ความสัมพันธ์สะดุด
อุ้ย
อะยังไงดี
แต่สัญญาณ 5G ไม่มีสะดุด เพราะวันนี้ dtac และ True ใช้สัญญาณร่วมกันได้
ครอบคลุมมากขึ้นเน็ตแรงทั่วไทย
เพราะนี่คือสัญญาณ 5G ที่ดีที่สุดจาก True และ dtac ส่วนคู่เนี้ยมีอีกหลาย verse โปรดติดตามตอนต่อไป
โอ้ยมีหลาย verse
กันและกัน
คลิกเลย
ไม่มันแบบมันเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าการที่เขาอ่ะเอาใบเฟิร์นกับนายณภัทรอ่ะความแบบสัญญาณรักอ่ะอย่างฉันอย่างเงี้ยติดตามเขามาฉันรู้เลยว่ามันมีความแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมแบบสัญญาณแบบสัญญาณทีต่ำทีสูงว่าเอ้ยคู่เนี้ยมันจะอะไรยังไงเข้าใจความหมายปะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแฟนกันเรื่องที่situation ของเขาอ่ะมันเหมือนการให้นายกับใบเฟิร์นอ่ะวิดีโอคอลหากัน ซึ่งมันทำให้เห็นเลยว่าคุยกันอ่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะก็ชัดมากๆ อย่างจอเมื่อกี้ที่เห็นอ่ะโอ้โหคือชัดมากแอบอยากรู้ว่าไปถ่ายที่จริงหรือเปล่าเพราะว่าสถานที่ที่ถ่ายมาสวยมาก
สวยสวยเห็นว่าสัญญาณเขาแรงและดีมากขนาดอยู่ต่างจังหวัดอย่างเมื่อกี้ที่ดู อย่างแรงและเร็วกว่าเลยเอาจริง
เมื่อกี้คืออยู่บนเขาเลยแบบว่าบนเขาซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบว่าอับสัญญาณอะอันนี้แอบคิดแบบความคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะเราคิดว่าการที่ True กับ dtac เขามารวมกันอ่ะมันเหมือนกับเสาสัญญาณของ True กับเสาสัญญาณของ dtac อ่ะก็ต้องรวมกันปะแสดงว่า ความชัดก็คือความชัดของ True กับ dtac บวกกัน ก็เลยจะกลายเป็น True dtac 5G เลยน่าจะชัดทุกที่เลย
โอ้พอยิ่งเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
อืม
แสดงว่าเสาสัญญาณก็ต้องเยอะ ความแรงก็ต้องเยอะเช่นกัน
ใช่
และถ้าความแรงของสัญญาณที่ดีที่สุดนะคะ ก็ต้องเลือก True dtac 5G เท่านั้นค่ะ
ใช่นะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะใช้สัญญาณที่เร็วและแรงแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราสิครับกับ True dtac 5G ครับผม
โอ้โห
แล้วก็มาที่ EP 2 ชื่อตอนว่า
จอ
Rider The Battle of Content
ว้าว
ไป EP 2เลยดีกว่า
เป็นตัวร้ายเหรอเป็นจ็อกเกอร์
อุ้ย เล่นจริงปะเนี่ย
หนังวัยเด็ก เอ้ยลูกเตะ True dtac 5G อุ้ยใช่เหรอ
เป็นอันนี้
ที่ใบเฟิร์นเหรอโอ้โหเปิดมาอย่างสวย โอ้โหเปิดมาอย่างหล่อ
โอ้ยเอาแพ้ตัวร้าย
เราช่วย
การ์ตูนในวัยเด็กเปลี่ยนไป
บ้างหรือเปล่า
เจ็บ
อ๋ออะไรก็เป็นไปได้ไงเมื่อมีกันและกัน
ด้วยเจ็บหมดเลย
ตัวร้ายกับตัวเอกก็รักกันได้
เรามีอะไรจะบอก
อันนะจะบอกอะไร จัดเลยเพื่อน
เราจะบอกว่า
ฉันจะเป็นราชาจอม
เอ้าพี่เขายังไม่ทันได้บอกเลย
อะไร
อะไร
เพราะน้องคนนี้เขาอยากจะบอกว่า True ID เขามีสุดยอดความบันเทิงระดับโลกให้เลือกชมอีกเพียบอ่ะ มีอะไรอีกว่ามาให้หมดเลย
และยังได้ดูแอปดัง ทั้ง iQIYI Viu VTV
ของเราก็ดูได้ และยังมีบอลพรีเมียร์ลีกด้วย
ทั้งหมดเนี่ยฟรี
ฟรีหมดที่เลยเหรอ
อ่ะ ว่าแต่คู่เนี้ยจะยังไงต่อ
สมัครอันเดียวนะ
ติดตามตอนต่อไป
เพราะว่าตอนเนี้ยเราอะสมัครทุกแอปอะเดือนหนึ่งมันกี่บาทอะ
แอปละ 200 อย่างต่ำ
โอ้เมื่อกี้คือประมาณดูได้ประมาณแบบ 5 แอป
แล้วเราก็ดู React ด้วย
ทุกแอปอันที่อยู่ในเนี้ยคือเราดูซีรีส์จากในแอปพวกนี้ทั้งหมดอะเพราะแสดงว่าถ้าเกิดเราใช้แพ็กเกจ True Unlock อะเราจะได้ดูหมดนี้เลยนะ iQIYI Viu VTV True ID แล้วก็สามารถล่อผู้ชายมาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกชักชวน จูง ยั่วยวน อารมณ์หมายให้ผู้ชายมาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับเราได้ไหม
ได้ก็ที่ผู้ชายดูบอลเราก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ <laughs> อยู่ข้างๆได้เปล่า
เออได้นะ
น่าสนใจน่าสนใจ
เอาเป็นไงบ้างเมื่อกี้ดูหนังไป
น่ารักตลกดีความ create ของเขาอะไม่น่าเชื่อว่าเอาใบเฟิร์นมาเป็นตัวร้ายและกลายเป็นว่าถูกใจกันรักกันเพราะอยู่ด้วยกัน
มันต่อคอนเซ็ปต์เขาไง อะไรก็เป็นไปได้เมื่อมีกันและกัน คือตัวเอกพระเอกเนี่ยอาจจะไปหลงรักนางร้ายก็ได้
เมื่อกี้แอบเห็นท่านี้ ไรเดอร์
เออ
บอกเลยนะสานฝันในวัยเด็กมากพอเห็นไอ้มดแดงอ่ะชอบมากอยากเป็นมานานแล้วไอเด็กหนุ่ม boy อย่างฉันนี่ฟินมากกับการเห็นไอ้มดแดงตอนเด็กคือแบบตั้งตารอหน้าทีวีเลยเพื่อดูไอ้มดแดงจริง
ๆแล้วถ้าเกิดสมมตินายณภัทรเขามาเตะเธอเหมือนในซีรีส์อะเธอทำไง
ตอนแรกไม่ยอมหรอกแต่พอรู้ว่าเป็นนายณภัทรอะ ก็อยากโดนถีบแทนใบเฟิร์น <laughs> จะได้แบบมี moment ไงจะได้เขาได้มาจีบบ้างบางทีอ่ะโอ้ ขอเถอะ ฉันนี่อยากจะเปลี่ยนนามสกุลเลยไปใช้นามสกุลใบเฟิร์นหรือวิเศษไพบูลย์ ได้ปะได้ปะ
ได้สิได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวฉันใช้นามสกุลของนายณภัทรเอง เธอก็ใช้นามสกุลใบเฟิร์นไปเลย จะบอกว่า benefit ของเขาเยอะมากจริงๆนะ สายดูซีรีส์อย่างเราเนี่ยต้องชอบมากๆนะครับ เพราะว่าสิทธิพิเศษของแพ็กเกจ True Unlock นะครับ มีที่สุดของสุดยอดความบันเทิงเนี่ย ให้ดูเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น iQIYI Viu WeTV True ID รวมไปถึงเมื่อกี้ที่บอกไปแล้ว ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วย จะดูหนังเนี่ยหรือเพลงเนี่ยยังไงก็คุ้มนะเอาไปดูตอนที่ 3 กันนะครับ ตอนนี้ชื่อตอนว่าเปเพเกม
น่าสนใจ
จะได้คบกันตอนไหน
เอ้า เกม
เปเพเกม
ได้ส่วนลดแบบนี้ จัดไป คุ้มเวอร์
เติมผ่านแอปเกมอัพ
โอ้โหเนรมิตโอ้โห ลุยอุ้ย อ้าวแพ้เลย
ใครอะ
เราเอง
อุ้ย
อีกแล้วเหรอ ถ้าเทพนะก็หัดสอนคนอื่นเขาบ้างดิ ให้เกียรติ skin ใหม่ที่เพิ่งถอยมาด้วย
เป็นชุด
ยังไม่ทันหายร้อน เกมแล้ว
งั้นเอางี้ เดี๋ยวเติมเกมแล้วซื้อ item เพิ่มให้ถ้าได้ส่วนลดอย่างเยอะ
อย่าใจอ่อนนะ
คุ้มของขวัญ
ใจอ่อนไหม
เปเก่งขนาดนี้ หรือว่า
มันมีอย่างเดียวเราได้ skin อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เอ้าแพ้เลย
เอ้า
ไม่ได้บอกอีกแล้ว
yes
บอกไป
รับส่วนลด 15%เติมเกมผ่าน Gaming Nation
เติมเกมผ่านเกมอัพก็ได้ส่วนลดเยอะนะ
เยอะจริง ว่าแต่คู่เนี้ยจะยังไง รอชมตอนต่อไป
ชีวิตดี
กว่ามีกันและกันคลิกเลย
Better Together
ยังไม่ได้คบกันอีกหรอแน่นอนจ้าสายเกมเมอร์นะคะ สิทธิพิเศษสำหรับสายเกมเมอร์ก็ต้องมีบอกเลยว่ายิ่งเล่นเกม ยิ่งเติมเกม ยิ่งได้ส่วนลดฟินมาก กับสิทธิพิเศษนะคะ ยิ่งเติมยิ่งได้ส่วนลดคุ้ม เติมผ่านเมื่อกี้ยังเห็นเลย Gaming Nation ก็ได้มีส่วนลดที่เยอะมากอยู่แล้ว แล้วก็ยังเติมผ่าน Game Up นะคะ ก็ได้ส่วนลดที่คุ้มและฟินมากเหมือนกัน
โปรโมชั่นอ่ะมันเหมือนทวีคูณอ่ะเพราะว่าโปรโมชั่นของทั้ง True และ d t แท อ่ะเขาร่วมกันแล้วกลายเป็นโปรโมชั่นที่ยิ่งทวีคูณเข้าไปใหญ่อะไรแบบเนี้ย หรืออย่างเมื่อกี้ตอนที่ผ่านมาที่เราดูเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอ่ะถ้าเราเป็น True อ่ะเราได้ดู True ID อ่ะ
ถูกต้อง
ฟรีอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราเป็น d t แท อ่ะมันก็เหมือนเป็นสิทธิประโยชน์ที่มัน double ขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันเป็น d t แทมาเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆเพราะคนในครอบครัวก็คือเรายอมที่จะแบ่งปันอะไรบางอย่างที่เรามีอยู่แล้วอะให้เขามาดูหนังไปกับเรา ฉันว่ามันเจ๋งดีนะจากที่การได้ดูโฆษณามา3ตอนเราไม่ได้ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เลยเราแค่เอาบางอย่างของครอบครัวเราเหมือนเราแต่งงานกับคนคนหนึ่งแล้วเราได้อะไรจากเขาอะ เหมือนที่แบบเราเข้าไปในบ้านเขาแล้วบ้านเขามีโซฟาเราก็นั่งได้บ้านเขามีทีวีเราก็ดูได้อะไรแบบเนี้ย
เลิศอะแบบอยากนั่งอยู่บ้านแล้วแบบมีผู้ชายเติมให้
อย่าลืมใครที่ ยังไม่ได้ใช้ True dtac 5G ก็ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับพวกเราได้นะครับการันตีด้วยเราที่อยู่บ้าน True มากว่า 30 ปีอุ้ยเขารู้อายุเลยอ่ะ
น้องคิม dtac ก็ยาวนานเหมือนกัน เกือบ 9 ปีได้แหละเป็นแพลตินัมเรียบร้อยแล้ว
เอาหรอ
อยู่มานานจริงๆทุกอย่างเป็นไปได้
นะทรงนี้เหมือนแม่หมูเหมือนกันนะ แม่หมูแม่นายนภัสอ่ะ
ฉันก็รักลูกไม่ได้แล้วสิ <laughs> ฉันรักลูกชายเขา
เหมือนอยู่นะ เป็น Phantom of the Opera
สาวแวมไพร์
อุ้ย
เป็นไร หิวเหรอ
หิว
โอ้โหหิว
ดีนะที่แลกของกินเอาไว้เพียบ เนี่ยซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่น แต่ถ้าแอบชอบคุณต้องเป็นอะไรอะ
เป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ไก่ทอดที่หมดจานยังไม่เท่าการที่หมดใจ
โอ้โห
พิซซ่าหน้าไหนก็ไม่ถูกใจเท่าหน้าเธออะ
อยู่นะใบเฟิร์น โอ้ กูชอบอ่ะผู้หญิง2023
ไอศครีม ไอศครีมปารีสป่ะวะ
เรามีอะไรจะบอก
ว่
รอบนี้แหละ
ไปแล้ว เห็นไหมบอกแล้วไอศครีมอะใบเฟิร์นและนายที่แท้ true
อยู่เรื่อยๆตั้งแต่แบบประกาศหลังจาก friend zone เขาบอกว่า
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ประกาศออกสื่อว่าผมชอบเขา
อ๋อคือประกาศออกสื่อเป็นตุ้มตั้มเลย
แต่เยเฟิร์นก็บอกไม่หรอกไม่หรอก
อันนี้เฟรนช์ฟรายหรือว่าเฟนนะคะ
เรามีอะไรจะบอก
เอาแล้ว รอบนี้แหละ ได้บอกแน่
อุ้ยอุ้ยเอาให้
ๆไม่ได้บอกอีกแล้ว
เช้า
เผา
แวมไพร์จะบอกอะไรไม่รู้ แต่เราสองคนมาบอกว่า อย่าลืมไปแลกสิทธิพิเศษจาก True และ dtac อีกมากมาย
แล้วคู่นี้จะลงเอยกันยังไง ไว้ดูตอนต่อไปเลยแล้วกัน
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
คลิกเลย
เอ้ย
เฮ้ยน่ารัก มันน่าจะเยอะมากจริงแบบพูดไม่หมดไม่ได้ บอกเลยพี่อาซีสายกินอย่างพวกเรา คุ้มมากกับ benefit นี้ แลกรับอาหารขนมเครื่องดื่มฟรีมากกว่า 50 ร้านค้าในเครือ CPN อ่ะวันนี้ฉันก็เลยแลกไว้ให้แล้ว
จริงปะเนี่ย
จริงดูหนัง
อ๋อ
แอบให้แบบน้องๆทีมงานแลกมา
ฉันตกใจเวอร์ไปปะเพราะฉันเห็นอยู่แล้วอะ
มันแล้วประเด็นอะไรใช้สลับกันแลก
เธอไปแลกแม็กมาใช่ไหมใช้แต้มดีแท็กของเธอ
ใช่ดีแท็ก
ก็เลยไปแลกพิซซ่ามาใช้แต้ม
อุ้ย
ของฉัน
สลับกันแลก แบ่งกันอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเยอะมากจริงๆ
อ่ะ
ถ้าจะให้กินก็แบบกินเลยหรอ
อ้าว
เป็นไปไม่ได้นะถ้าเธอไม่แบ่งอ่ะ
แบ่ง เอาจริงปะไม่กินพิซซ่านานมากแต่ถ้ารู้ว่ามีโปรแบบเนี้ยเดี๋ยวจะกินทุกเดือนเลย
คุ้ม
จริง
เราจ่ายเงินค่ารายเดือนไปอ่ะแล้วเราใช้สิทธิพิเศษอ่ะคุ้มมากเลยนะ ได้ทั้งดูหนังเติมเกมก็ยังได้ส่วนลดแถมใส่กินก็ยังคุ้มแลกของกินมานั่งกินดูหนังฟินๆไปเลยครบจ้า
EP นี้มาดูกันโอกาสสุดท้ายแล้วนะจะได้บอกไหมเนี่ยฮะ
ลุ้น
เรามีเรื่องอะไรจะบอกไหม เป็นแฟนกันได้เปล่า
โอ้ยัง
แน่ เป็นแฟนกันเนาะ
หยุด เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะ
อุ้ย เร็วกว่าแรงกว่า
เรื่องที่เรา อยากจะบอกเธอมาตลอด
เฮ้ย ก็คืออุ้ยรักเธอมาทุกชาติภพ
เราจะบอกว่า ตอนที่เรามีกันและกัน มันดีมากเลย อยู่ไกลกันแค่ไหน ก็ได้คุยกันทุกวัน
มาเขาช่วย 5G ดีที่สุด
ได้ดูหนังด้วยกัน
ระดับโลกดูฟรีทุกแพลตฟอร์ม
ได้เล่นเกมด้วยกัน
เกม 15%
ได้กินของอร่อยๆด้วยกัน มันมีความสุขมากเลย
ดีจริง
ๆอุ้ย
ตอบรับบ้างอย่างเงี้ย
น้องคือเป็นแฟนแล้วปะ
รวมกันเพื่อเป็น 5G ที่ดีที่สุด
ไว้
จาก True และ dtac ดีขนาดนี้ให้เยอะขนาดนี้
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
คลิกเลย
อ๋ออุ้ยถ้ารวมกัน
โอเคดี
รักกันอยู่แล้ว
รักกันอยู่แล้วอะยังไงเป็นยังไงสำหรับฉันอะฉันชอบคอนเซปต์ของเรื่องนะที่สุดของความเป็นไปไม่ได้ที่เป็นไปได้เลยเพราะว่า True dtac 5G อะ เอาจริงๆใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะมี2เครือข่ายระดับแบบประเทศอะมารวมกันแล้วมาจับมือกันเพื่อที่จะพัฒนาระบบการสื่อสารของเมืองไทยอย่างเรื่องสัญญาณอย่างเงี้ย
ลองเชื่อมกันสิมันจะดียิ่งขึ้น เห็นปะ เนาะ แล้วก็หันไปมองเขา พี่นาย โอ้โห ใช่จริง
นายณภาสกับใบเฟิร์นพิมพ์ผิด
แอดน่ารักมากดูมาตอนรวมกัน
ที่สุดของความเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าหลังจากที่เขารวมกันแล้วเนี่ยเขาก็ทำทุกอย่างให้เป็นไปได้แล้วก็จัดเต็มสิทธิพิเศษเน้นๆให้กับพวกเราเนี่ยมากมายเลยนะครับ
บอกเลยนะครับว่าเรื่องสัญญาณที่ดีที่สุดทั้งบริการสิทธิประโยชน์ความสะดวกสบาย True dtac 5G นะคะเขาก็จัดให้แบบฟินเวอร์เพราะอะไรก็
เป็นไปได้เมื่อมีกันและกัน
น่ารัก
น่ารักเนาะ ไม่ได้ฟินเวอร์แค่นายณภัทรกับใบเฟิร์นยังมีความฟินของ benefit ต่างๆที่ทาง True dtac 5G เนี่ยเขาให้พวกเรามาไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ 5G ที่ดีที่สุดเร็วและแรงกว่าครอบคลุมทุกพื้นที่จะเห็นเลยว่าเมื่อกี้ในหนังอะถ้าช้าใบเฟิร์นอาจจะโดนผู้ชายคนอื่นอะปาดหน้าไปแต่พอสัญญาณอะ มันเร็วและแรงที่สุดอะ <laughs> แน่นอนว่าฉันก็บอกรักไปเองเลย ฉันจะฟังสัญญาของคนนี้ เร็วและแรงกว่า
มาก
เข้าใจป่ะเหมือนเราโทรไปจีบคนคนหนึ่งอะถ้าเราช้าเราไม่ได้นะเว้ย
มันจะเป็นติดต่อสายนะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็ entertainment อ่ะก็ครบมากๆ และเยอะที่สุดเลย ทั้งดูหนังฟังเพลง รวมไปถึงบอลพรีเมียร์ลีก
บอกเลยนะคะว่ายังไม่หมดแค่นั้นสิทธิพิเศษ สายเกมเมอร์เมื่อกี้ยิ่งเติมยิ่งลดได้ส่วนลดคุ้มฟินมากนะคะ แล้วก็เอาใจสายกินนะคะ แลกรับอาหารส่วนลดขนมเครื่องดื่มฟรี 50 กว่าร้านค้า คุณผู้ชม จุกๆจาก CPN
อะไรก็เป็นไปได้เมื่อมีกันและกันนี่ เป็นท่าอันเนี้ยความหมายมันคือ infinity นะ คือไม่สิ้นสุดเราอยู่ด้วยกันน่ะ มีแต่ได้กับได้ เรือล่มในหนองทองจะไปไหน รู้สึกดีใจที่เกิดการพัฒนาแล้วกัน คือเรารู้สึกว่า เราที่ใช้ทรูอยู่แล้วอะมันจะเร็วแรงขึ้นแน่นอนเมื่อจับมือกับ dtac อะไรเงี้ยเราก็มั่นใจในทั้ง 2 สัญญาอะไรเงี้ยดีใจที่ทั้ง True และ dtac ได้มารวมกันกลายเป็น True dtac 5G Better Together ครับผม ไปแล้วครับผมอะไรก็เป็นไปได้ไง เพราะว่าเรามีกันและกันแล้ว โอเค ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เรารวมกันเพื่อเป็น 5G ที่ดีที่สุดจาก True และ dtac ดีขนาดนี้ให้เยอะขนาดนี้
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
คลิกเลย
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ